ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จ้า ไพ่มีขึ้น 3 ไม้เท้า Balance นะคะ Queen of Earth Two of Water สองถ้วยก็มา มนขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเวลานี้ Queen of Fire 5 ใบที่ขึ้นมาตรงนี้ จริงๆพลังงานโอเคอ่ะ อุ๊ย พลังงานดี happy ดู ดีต่อใจนะคะ มนว่าอยู่ใน step อยู่ใน moment ที่กำลังมีการวางแผนกับ เรื่องราวหรือว่าสถานการณ์ต่างๆอยู่ในช่วงนี้ เป็นไปได้ว่าคุณเองก็อาจจะกำลังรู้สึกว่ากำลังจะตัดสินใจกับอะไรบางอย่าง มีพลังงานของ partner นะคะ พลังงาน commitment นะคะ การแบบ มีการไปต่อเดินหน้าต่อไปด้วยกันในทิศทาง บางอย่าง คือเรารู้สึกว่าคุณมองหา partner ที่ตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกให้กับคุณได้จริงๆ ตอบโจทย์ยังไง คือมุมมองทัศนคตินะคะ ในเรื่องของ vision ในเรื่องของ goal เป้าหมาย ก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ นะคะ มันเหมือนกับบนรู้สึกว่า ใครที่ได้สามไม้เท้าขึ้นมาในพลังงานตัวตนเหมือนว่าคุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์ มี vision มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มองการไกล คือคุณไม่ได้มองแค่แบบ วันนี้พรุ่งนี้นะคะ เหมือนกับรู้สึกว่าคุณมองไปถึงอนาคต มองไปในระยะยาวนะคะ มองไปใน การตั้งเป้าหมายแนวทางความสำเร็จ อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน ความรู้สึกของเราด้วย การขยับขยายฐานความคิดความรู้สึก อะไรต่างๆเนาะ มีเป้าหมายกับในเวที่เราเลือกก้าวเดินไปแต่ละทิศแต่ละทางแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ moderation การปรับความคิดปรับความรู้สึกการ balance ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ให้พลังงานพลังใจอยู่ในจุดที่ พร้อมสำหรับการ control เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มนว่าช่วงนี้คุณปรับอะไรเยอะ แล้วก็มันเหมือนกับ มันจะมีความ compromise กับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วย อยากให้เข้าใจว่าแบบพลังงานมัน เป็นอย่างไร แล้วก็ ทิศทางแนวทางของความรู้สึกต่อจากเนี้ยมนว่าเหมือนเราต้องดูใจเราเอง ดูการ balance ในเรื่องของ ความรู้สึก การ balance ในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ในความรู้สึกจิตใจของเราเองจริงๆนะคะ ว่ามันจะควรต้องปรับไปยังไง แล้วก็รักษาสมดุลกายใจให้มันอยู่ในจุดที่พอดิบพอดีเนาะ ซึ่งถ้าช่วงนี้มนว่าคุณก็ปรับอยู่แล้วคุณก็น่าจะรู้สึก พอดีกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มนว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ คุณเองอาจจะ รู้สึกได้ถึงพลังงานที่มันเป็นการกระทำบางอย่าง คือเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ จริงใจเนาะ มีพลังงานที่ดี จริงใจต่อพลังงานความรู้สึก ให้ฟีลลิ่งที่เป็น แนวทางของการที่เรารู้สึกว่ามั่นใจได้นะคะ จริงใจได้ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ เป็นฟีลลิ่งของการ ที่เราต้องมาเซอร์ไพรส์กับในเรื่องความรักมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนคุณอยากให้พลังงานความรู้สึก จิตใจอะไรต่างๆของเรามันไปใน step ที่ ดีขึ้น แล้วเราก็อยากหา คู่ครอง อยากหา partner หรือว่าคู่ชีวิตที่ เขาเข้ามาแล้ว เรียกได้ว่าตอบโจทย์ พลังงานความรู้สึกของคุณจริงๆ ประมาณนั้น ฉะนั้นมันมองว่าเรื่องราวของความคิดความรู้สึก อะไรต่างๆ ก็เป็น way ที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะลองพิจารณาหรือว่าตัดสินใจ ดูว่าการจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาในช่วงเวลานี้ เขาตอบโจทย์ความคิดความต้องการของคุณจริงไหม ซึ่งมนมองว่าคุณเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองแบบ ต้องการอะไรเนาะ อยากมี partner แบบไหน ฉะนั้นมุมมองความคิดในช่วงเวลานี้มนว่าสำคัญมาก นะคะ ก็อาจจะดูในเรื่องของทัศนคติ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยก็ได้เนาะ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการพิจารณาแล้วก็ ในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูหน่อยสิว่าใครในช่วงเวลานี้นะคะ ที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ชาวธาตุไฟ มีพลังงาน 5 ถ้วยขึ้นมา Three of Air นะคะ The High Priestess นะคะ 1 ถ้วย แล้วก็มี 8 เหรียญ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันมองว่ามันจะมีจุด โฟกัสนะคะ การลง detail การลงรายละเอียดกับเรื่องบางเรื่องเนาะ การลงรายละเอียดกับบางสถานการณ์ มันมีเรื่องของ relationship เรื่องของความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ฉะนั้นคนคนนี้เนี่ย คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ มนว่าเขา ในตอนนี้เขาก็เลือกทำตาม feeling ตามสัญชาตญาณความรู้สึก พลังงานตัวตนของเขาเอง แล้วก็เหมือนกับอยู่ในจุดของการลง detail ลงรายละเอียด หรือว่าให้จุดโฟกัสกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล่ะค่ะ ในช่วงเวลานี้ มนคิดว่ามันอยู่ใน จุดของการที่มันจะมี พลังงานของ การขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง คนคนนี้เขาเข้ามาด้วยสัญชาตญาณ ด้วยความรู้สึกนะคะ แล้วก็มาตาม feeling จริงๆ ฉะนั้นการที่เรามองคนคนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า ค่อนข้างดูเป็นคนเดาทางยาก เดาใจลำบาก ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคิดหรือมีพลังงานความรู้สึกยังไงที่แท้จริงเลยนะ แต่มนว่าเขาค่อนข้างแบบ ตรงใจตรงไทป์ตรงสเปคคุณอยู่ เพราะมันมีพลังงานที่ขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วยนะคะมนว่ารูปลักษณ์หรืออะไรต่างๆ มันก็น่าจะมีสิ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์พลังงานความรู้สึก ทีนี้มันมีในลักษณะของการอย่าง forgiveness อะมนว่ามันจะมี อะไรที่แบบต้องมีการ healing นะคะ ถ้าบางคนเป็น พลังงานของคนที่มีประเด็นทางความรู้สึกระหว่างกันและกัน มนว่ามันก็จะเป็น feeling ของการ ที่ จะมีการให้ ข้อเสนอแนะอะไรต่างๆ คือแบบมา heal จิต heal ใจ ซึ่งกันและกันนะคะ เกิดขึ้นเนาะ พลังงานตรงนี้นะคะมนรู้สึกว่ามันเป็น พลังงาน ในแง่มุมของการแบบ อย่าง5ถ้วยนะมนมองว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่า ไม่เป็น ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ กลัวความผิดพลาด กลัวความผิดหวัง กลัวไม่ได้ ดังอย่างที่ plan หรือว่าอย่างที่คิดเอาไว้เนาะประมาณนี้ มันก็จะเป็นพลังงานภาพรวมทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ในการเข้ามาเขาอาจจะรู้สึกเสียดายหรือว่ารู้สึกเสียใจในตัวคุณก็ได้นะ กลัวว่า ในทิศทางในแนวทางต่างๆ มันจะไม่ได้เป็นไปในรูปแบบ ที่เขาคิดหรือว่าที่เขา plan หรือว่าที่เขาตั้งใจเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ ทิศทางในความสัมพันธ์ตรงนี้มันมองว่า อยู่ในช่วงเวลาหรือว่า อยู่ใน โมเมนต์ที่มันจะ ก่อเกิดเป็นพลังงานทางความรู้สึก ที่เอิญว่าเขามาด้วย feeling ล้วนๆเลย แล้วก็เข้ามาให้จุดสนใจให้การโฟกัส ที่ตัวตนของคุณจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าพลังงานมันจะเป็นยังไงอีก ขอดูแนวโน้มหรือว่าการ take action ต่อจากนี้เนี่ยคนที่เขากำลังรู้สึกคิดถึงหรือว่านึกถึงคุณอยู่นะคะ8ถ้วย 6ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 9 ดาบ 9 เหรียญ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้าค่ะ มีพลังงานของการมี passion มีพลังงานของการมีความแบบ เป็นตัวของตัวเองเนาะ ฉะนั้นการ take action มาในรูปแบบหรือว่าในสถานการณ์ต่อจากนี้เหมือนว่าเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลย แล้วก็มีความแบบค่อนข้างไม่ได้ยึดติดกันขนาดนั้น หมายความว่าอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของ relationship ที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามาตามติดชีวิตคุณแบบ ตลอดตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แค่รู้สึกว่า มันจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ การคิดเยอะคิดมาก การนอนไม่หลับ การอะไรที่แบบก็คิดมากถึงเรื่องคุณแหละ แล้วก็รู้สึกว่า คิดเรื่องคุณค่อนข้างเยอะ บางครั้งก็ อาจจะทำให้มันรู้สึกว่าในหัวมัน คิดอะไรอยู่ <laughs> แบบว่า เหมือนอาจจะก่อนนอนก็คิดอะไรก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดมากเกี่ยวกับเรื่องคุณ เพราะมันรู้สึกว่าพลังงานก่อนหน้านี้ที่เป็นพลังงานตัวตนของเขา มันมีเรื่องของความเสียดาย มีเรื่องของความเสียใจอะไรบางอย่างที่ปรากฏ ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วมันจะเป็นอย่างไรล่ะ ก็ต้องอาศัย ความพลังงานความรู้สึกอะไรหลายอย่างที่จะก่อเกิดขึ้นนั่นแหละ มนรู้สึกว่ามันก็เป็นการที่จะต้องลุย ต้องสู้กับปัญหาแล้วก็ อุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงานของการ searching การออกไป เริ่มที่จะค้นหาตัวตน ค้นหาพลังงานที่จริงใจ คือเรามองว่าจุดเนี้ยเป็นการ take action ที่แบบอะไรไม่ใช่ก็เดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ มีการถ้าเป็นพลังงานเดิมๆ เรารู้สึกว่ามันจะมีการทำให้ได้นึกถึง memory นึกถึงความทรงจำ ดีๆที่เกิดขึ้น นึกถึงเรื่องราว ความรู้สึกที่ ก่อเกิดขึ้นจริงๆ เป็นในเรื่องราวของโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่านึกถึงคิดถึงนะ อาจจะเป็นความทรงจำดีๆ ระหว่างคุณและเขา ก่อนหน้านี้หรือเป็นพลังงานอะไรที่เรารู้สึกว่า เออมันตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกได้นะ ประมาณนี้เนาะคือมันจะมีอะไรให้ได้นึกถึงอะแล้วก็หรือว่าถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ นะคะมนว่าก็คงเป็นโมเมนต์ที่หยิบจับวางขึ้นมาแล้วเรารู้สึกได้ว่า มันก่อเกิดเป็นความทรงจำมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ ทีแนวทางในความรู้สึกเป็นยังไงอีก มนมองว่าแนวทางทางความรู้สึกมันก็จะเป็น way ของสถานการณ์ที่ เข้ามาแล้ว ให้เรื่องราวที่ มี passion คือมาพร้อมกับ passion นั่นแหละการ take action ครั้งนี้ แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่มัน ต้องออกไปเผชิญ กับ แนวทางต่างๆที่เกิดขึ้น ออกไปเผชิญยังไง คือมนรู้สึกว่ามันมาพร้อมกับ passion ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ในการก้าวไปเนี่ย เรารับรู้ไหมว่ามันมีในเรื่องของปัญหา มันมีในเรื่องของอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มนบอกเลยว่ามันมีเนาะ ก็อยากให้ลองดูในทิศทางใน way ต่างๆ ที่เป็นพลังงานที่มันก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะว่าพลังงานพลังใจมันตอบโจทย์คุณไหม แต่มนว่ามันเป็นในลักษณะของการเริ่มต้นจากพื้นฐานของทั้งคุณทั้งคู่อะเป็นการมีความสุข ด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยแบบสื่อสารหรือว่าแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างต่อไป ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะขอดูในส่วนของ Result แล้วก็ คำแนะนำจากไพ่เนาะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มนขอใช้เป็นสำรับกู๊ดคามานะคะ 8ไม้เท้านะคะ 5ดาบ The World The Hanged Woman นะคะ 1ถ้วยค่ะ The Emperor นะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้มนมีความรู้สึกว่า แนวโน้มในความสัมพันธ์นะถามว่ามันจะมีการพัฒนาต่อยอดกันได้ไหม มันมีได้นะคะ แต่ว่าด้วยเวต่างๆ มันจะมีการแบบ ต้องใช้เวลา แต่เร็วๆเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวจะมีการ สื่อสารมาจากใครบางคนนะคะ มีการได้รับข้อความหรือว่าได้รับ การอัปเดตข่าวดีอะไรต่างๆ ที่คุณรอคอยอยู่ แล้วก็ เป็นพลังงานของ พูดถึงในเรื่องของปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่จะก่อเกิดขึ้น มีพลังงานพลังใจที่เป็นอย่าง The World เนี่ยมันว่า เป็นสถานการณ์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ มนว่ามีเป้าหมายแล้วแหละ คือข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีเป้าหมาย มันมีปลายทางนะคะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มันมีการได้นิ่งได้คิดได้ ตัดสินใจกับ สิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มนต้องบอกว่ามันจะ ช้า หรือมันจะมีความล่าช้ากว่าที่ คุณแพลนหรือว่ากว่าที่คุณ คิดตัดสินใจนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะแล้วก็ มนคิดว่ามันจะมีรูปแบบ ของการ ใช้คำว่าได้ไงรูปแบบของการแบบเป็นตัวตนของตัวเองนะคะการแบบมีความมั่นคงมั่นใจในแบบของตัวเองกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ดูว่าทั้งคุณและเขาก็จะใช้เหตุผลในการเข้ามา พิจารณาแล้วก็ ตัดสินใจเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่ามนมองว่า ต่างคนก็มีเหตุผลและสามารถจะต่อยอดนำพาความสัมพันธ์ไปตามเป้าหมายได้แต่มันจะต้อง ออกแรงอะ ใส่ความพยายามใส่ความตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทิศทางพลังงานในความสัมพันธ์นะมันจะเป็นอย่างไรอีกบ้างเนาะแต่คือมนรู้สึกว่าแนวโน้มมันจะช้าไปสมมติว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้ในการเข้ามาการปรับความเข้าใจในการพูดคุยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างยืดออกไปอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานขึ้นเนาะในแต่ละ step ในแต่ละขั้นตอนที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คิดว่าประมาณนี้เนาะใน way ของสถานการณ์ที่ขึ้นมาอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางพลังงานมันจะไปใน way ไหนของคำแนะนำแต่มนว่าถ้าพยายามมีโอกาสได้ไปต่อแต่อาจจะช้ากว่าที่คุณคิดในรูปแนวทางของการที่จะพัฒนาเลยอะนะ มาดูซิคำแนะนำให้กับชาวธาตุไฟหน่อยจ้ะชาวราศีเมษสิงห์ธนูหนึ่งไม้เท้า King of Coin เด็กถือเหรียญ Queen of Wands เก้าดาบ แล้วก็สี่ถ้วย รูปแบบของพลังงานทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวมนเองมนก็คิดว่ามันก็มีแนวทางอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ตอบโจทย์ตัวตนบางอย่างที่โอเคแหละ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาต่อจากนี้มันเหมือนกับจะมีอะไรให้คุณได้คิดเยอะก็ได้เก้าดาบขึ้นมานะคะ ฉะนั้นอาจจะมีเรื่องอะไรให้คุณแบบได้คิดวกคิดวนคิดเยอะกับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นก็อยากให้พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกับสิ่งต่างๆให้ดีละกัน มองว่าเป็นแนวทาง มองว่าเป็นการเริ่มต้นในการที่จะจัดการกับพลังงานปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันอยู่ใน way ที่ดีต่อใจ happy ต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ คือเรารู้สึกว่ามีแนวโน้มของการเริ่มต้นอยู่แล้ว คุณก็เดินหน้าไปตาม passion แหละ ใส่ความรับผิดชอบอะไรโฟกัสได้ก็โฟกัสอะไร รู้สึกไม่อยากโฟกัสก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าโฟกัสให้มันถูกจุดก็พอ มันมีแนวโน้มในการได้เดินหน้าอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะมนขอเปิดตัว Oracle Card นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย Mirror Mirror Treat your body like the palace it is นะคะ Go นะ ก็ต้องเป็นตัวของตัวเองแหละ อย่าให้ใครมาแบบคุณต้องอย่างนั้น คุณต้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากจนเกินไป ช่วงเวลานี้ก็ดูแลจิตใจตัวเองให้มีความพร้อมสำหรับเป้าหมายที่ plan ไว้เนาะ ในเรื่องของความรักก็ขอให้คุณมั่นใจในการเป็นตัวของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ